ลาบเป็ดครับมื้อนี้ลาบเป็ด
อยากฮู้จักอีกบ่เขาเฮ็ดจังได ที่ได้
อืม
อืม
ใส่แน่จักอยากอยากฮู้จักอีกบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่พี่บัวมา
ครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะเฮามา เฮ็ดลาบเป็ดครับมื้อนี้ มาฉลองนะครับพันซับของเฮานะครับมาเฮ็ดลาบเป็ดฉลองกันนะครับเดี๋ยวนะครับเฮาสิพยายามเข้าไปเบิ่งข้างในเชฟเฮานะครับเพิ่นเฮ็ดลาบเป็ดต้มมีหยังแหน่ก่อนมื้อนี้ มีต้ม มีลาบ
แม่น
แล้วก็มีย่างครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งครับในครัวนะครับ เชฟเฮาครับ อ่าเป็นคนเฮ็ดลาบเป็ดต้มเป็ดมื้อนี้เนาะครับเนาะ แซ่บที่สุดใน สามโขกบ่
แซ่บที่สุดในหม่องนี้ล่ะแต่
ในหม่องนี้ครับ อ่าโลกรถโลกรถลงใต้สีหม่องนี้ ครัวนะครับที่นี่ต้มมีย่าง ย่างทำไมว่าจักนี่เอา
ให้เรามาจีไว้บัด
กำลังกำลัง มีต้มมีย่าง
จีตีน
กำลังครับกำลังใส่เทียงเทียงพอดีกินข้าวนี่ครับผู้สาวฟันม่วง
ฝากเฮ็ดอีละ
ขึ้นว่าขึ้นว่าไปหายบ่คือตาย
ฝากเฮ็ดอีละพี่นาอ้ายแสเอาผัว
เงยหน้ามาเบิ่งเงยหน้าเบิ่งแหน่เออ เอาไปทอดกิ้วลาบเป็ดครับต้องทอดใบบักกูดได้ลาบเป็ดเนี่ยเข้ากันเข้ากันพี่น้อง ทอดใบบักมี่ใบบัก
เอาเงินพ่อหา
หูดหอม
แหน่เงินเบิดแล้วเขาแทงอีกเหรอบอกแล้วเราก็ถูกต้องเนาะ
มักเผ็ดหรือบ่เผ็ด
เผ็ดเผ็ดเนี่ย
เผ็ดเผ็ดเนี่ยมันจังแซ่บ
อืม
โอ้มันแจ็คแกบ่พริกตลาดทั้งบ่อนแจ็ค
บอก
ที่ตลาดเขาใส่นั่นหลาย
เอามาพี่สิซื้อไว้
พริกมันหล่นปลาหีปลูกคนนี้
โอ้ยนี่ นี่ต้องทำ
แม่น มันมีการเซ็นเซอร์
เอาบังหอมบอกก่อนนะ
มีการเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้น
บ่มีบ่มี YouTube จวดได้ ลาบเป็ดครับมื้อนี้ลาบเป็ด
ยังหูจักอยู่บ่เฮ็ดจังได ได้
อืม
อืม
ใส่แน่จักอีกจักหูจักอยู่บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่พี่บัวมาบ่บ่ที่เบิ่ง
เอา นี่ครับพอขัวพอขัวเปียกเบิดอ่ะ
ไป
มะระบ่มีมีอยู่มะระ
ถ้ากินนกบ่
อืม
บ่บ่นั่งเท่าไหร่เปิ้นก็ได้นะ แม่ครับนั่งหรอก
อืม
เอาได้
เปิดมากกินว่าไปหน่อยกินนี่นะ
อืมแซ่บอยู่
เป็นเดี๋ยวเราขาวกินเขาแน่ๆ
อืม
เดี๋ยวเราขาว
ตามมันที่ย่ายับมาผิดจับหาแบบ
ตำปลาสีว่าสีว่า
หืม
ตำปลาสีว่า
เป็นเดี๋ยวเราขาวกินเขาแน่กินเขาแน่
มาเด้อเดือมเราขาว หืม
สองพันซับ
เสียบเดือมมาอยู่ ฉลองพันซับมือเนี่ยเสียบเดือมมาอยู่ มามามาครับมา
ตักตู้ยัง
ยัง กินน้ำตูม
เงียบเฮียครับเงียบเฮียแต่ละคน
กำลังถึงจังหวะกำลังหิวอ่ะ น้ำหมักตูมก็ดีเขามักผสมให้หลายปีแล้ว อุ้ยผู้สาวเห็นน้ำตูมเป็นงามมาก โอ้โอ้โอ้หล่น
หล่นกันแล้วเนี่ย <laughs> เออเสี่ยวเนี่ยบ่ไหน
เสี่ยวเนี่ยไว้หล่นหล่น
โอ้เบิร์ดเลย อันนี้เติร์ดเลยจานหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ผ่านไป แล้ว
เจ็ดนาที
อืม
อืม ยำมะเขือดิยำมะเขือดิ
กินสิ่งนี้เราคือสิมีผู้เชี่ยวมาทุ่งเพียง
พร้อมมาก หาวันครับพี่น้อง
มื้อนี้เบาเถามา
มาถามมันไปดำหนาวะ
มาได้บ่น่าแต่ปลูกดาว
อืม มาตะบุกเตา
ดาวบุกบ่
โอ้ยตาบู
น้ำก็เหลือแต่น้ำตุ่ม เหลือแต่สีโค้งสีโค้งก็ทั้งเบิด ใส่ของดีบ่ได้หรอก
เมื่อเราบ่จี้นั่นมันสิ
เบิ้งเบิดได้ ยังยังมีการเอาใหม่
อืม นี่โกงไงอยู่ อืม
ว่าดีคักลง
เป็นไข่ว่าจัน
ว่าไหน
เดี๋ยวพี่อะ
อะไรชดประเด็น
บ่แล้วให้อยู่ได้สดผมบ่เคยได้สดจักเทื่อ
แต่มึงบ่ทันเมื่อ มันสิคือเก่ายูทูบเบอร์ช่องใหญ่เขาสิมา
อืมไอ้เบิดเลยเหลือแต่ลายถ้วย
ทั้งสีแสบบ่แสบเหลือแต่บักพริก
ได้
โอ้เป็นสามลูกแล้วจะผมต้นผมมันเป็นย่างบาดเนี่ยผมน่ะ
ต้มใจเย็นๆต้มเพื่อไปถอนมัดสุดท้าย
หึ
ผมมาไปทอด
เอาไปถอนกันถอนกัน
ครับครับครับ
ปิดไงไหนปิดนะ
อะไรคุณโอ้
หืม เนี่ย
เอาปิดนะ
นะ
กินไหนเนี่ย
เป็นไง เป็นเลย อารมณ์บ่ดีเลย
ลงลงแบบนี้เลยลงเลย
บ๊ายบายดีละ
ปิดปิดปิด
จุ๊บจุ๊บ
เป็นจังไรอ่านมันเนี่ยรสชาติ เฮ็ดเองเป็นจังไรไหมเอาถามก่อน
ใครก็ซื้อ
โอ้ยไข่บ่ซื้อเนี่ยกินฟรีไข่บ่ซื้อกินฟรีมื้อนี้โอ้ยเขาทางเพิ่นเลย
อะไรก็ไม่อร่อยเท่าของฟรี ขอบคุณเจ้าของช่องที่ล่ะ เป็นมาเลี้ยง
อืม ขอบคุณเจ้าของสองนะครับเดินสายตี เพิ่นมาเลี้ยงกันพันซับเพิ่น
เขาจะเป็นล้านวิวอะ
อืมใกล้ล้านวิวเลยเขากำลังพันซับ
เปิดมาสามปีเขาก็ได้พัน
ปกติมันมาสิขาห่านมื้อนี้ มื้อนี้ได้กินเป็ดจ่อยมันได้พันซับเพิ่นว่า
เมื่อหลงหัวดีละ
เดี๋ยว
อืมคันมือหลงหัวบ่เนี่ย
หนึ่งพันสองร้อยซับมันก็เลี้ยงไหม
มือผัวแมว
หนึ่งพันสองร้อยซับเลี้ยงไหม ดู
ถ้าแต่มันขึ้นหอมือกันที่ว่าได้กิน
มันต้องเทียบแล้วหมดเลย
ได้กินห่านแล้วบ่ได้เมื่อกรุงเทพแล้ว ขอบคุณครับเจ้าของสองเพิ่นเดินสายตีพี่น้อง
ได้เปิด
จังไหนกะ ผู้ว่าท่านในติดตามนะครับถ้าเปิดเห็นนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้นะครับเป็นการเฮ็ดแบบอาหารครับบ้านเฮาแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ มีเนื้อหาสาระดีๆครับ บริการสัตว์ด้วยครับบุญกับเฮ็ดอยู่เพิ่นว่า จังไดก็ฝากติดตามนะครับสองเดินสายตีเฮานะครับนอกจากนั้นก็มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์